Disney ถือว่าเป็นค่ายใหญ่ที่มีผลงานภาพยนตร์ออกมาในแต่ละปีเยอะมากๆ เนื่องจากพวกเขาถือครองกรรมสิทธิ์ของค่ายย่อยชื่อดังเอาไว้ในมือมากมาย จนมีผลงานที่ทำเงินปรากฏออกมาอยู่ตลอด เรียกง่ายๆว่าในตอนนี้ Disney ก็คือค่ายมหาอำนาจที่ไม่ได้มีดีแค่การทำแอนิเมชันอีกต่อไป แต่เมื่อทำผลงานออกมาเยอะ มันก็แน่นอนว่าพวกเขาก็จะต้องวางหมากพลาดและขาดทุนยับกันบ้าง ซึ่งแม้ว่าตัวเลขที่ออกมาจะทำได้เกินทุนสร้างก็ตาม แต่การจะทำรายได้ให้คุ้มทุน คืนทุนหรือสร้างกำไร ภาพยนตร์เรื่องนั้นๆต้องมีตัวเลขรายได้มากกว่าทุนสร้างประมาณ สองถึงสาม เท่าเป็นอย่างน้อย เนื่องจากต้องคำนวณให้ครอบคลุมถึงงบโปรโมทภาพยนตร์ที่มีต้นทุนสูงเหมือนกัน รวมไปถึงยังต้องมาหักส่วนแบ่งกับทางโรงภาพยนตร์ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ตัวค่ายเองก็มีผลงานที่ทำเงินไม่เข้าเป้า จนแทบจะเข็ดไปกับกรณีนั้นเลยทีเดียว นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าจะมีภาพยนตร์ Disney ขาดทุนยับเรื่องไหนปรากฏออกมาบ้าง A Christmas Carol ปี สองพันเก้า นี่คือผลงานที่เขียนบทและกำกับโดยโรเบิร์ต เซเมคิสจาก Back to the Future อีกทั้งยังเป็นแอนิเมชันที่ดัดแปลงมาจากเรื่องราวของชาลส์ ดิกเกนส์ที่เคยประสบความสำเร็จไปทั่วโลกมาแล้ว กับเรื่องราวของเอเบนิเซอร์ สครูจชายแก่ที่เกลียดวันคริสต์มาสแบบเข้าไส้และพร้อมที่จะด่าทุกคนที่มีความสุขกับเทศกาลนี้ได้เรื่อยๆ จนในวันหนึ่งเขากลับต้องพบว่าวิญญาณที่เป็นตัวแทนของคริสต์มาสในอดีต ปัจจุบันและอนาคตกำลังจะเข้ามาสั่งสอนอะไรบางอย่างให้กับสครูจเองได้เรียนรู้ซะบ้างว่าตัวเขานั้นควรจะปรับปรุงตัวเองอย่างหนักแค่ไหนก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป โดยตัวภาพยนตร์ก็ถือว่าได้รับคำวิจารณ์ที่ดี นักแสดงอย่างจิมแคร์รีสามารถให้เสียงตัวละครได้ดีมากๆ แต่ปัญหามันก็ดันอยู่ตรงที่ผู้ชมส่วนใหญ่ ดันคิดว่าภาพยนตร์มันซีเรียสและมีเนื้อหาหนักเกินไปสำหรับแอนิเมชัน รายได้ของมันจึงพอผ่านไปได้แค่เกินทุนมา แต่ถ้ารวมทั้งการโปรโมทตัวเลขมันก็ยังไม่ดีพอเพราะภาพยนตร์ทำเงินไปได้เพียงแค่ประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก จากทุนสร้างประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นครั้งหนึ่งที่ Disney ต้องมาคิดว่าหรือบางทีการทำอะไรซีเรียสเกินไป อาจจะไม่ work สำหรับพวกเขาในบางครั้ง
Lord Heavenly Father of blessed angel.
Strange World ปี สองพันยี่สิบสอง ถือว่าเป็นหนึ่งการกลับมาวางแผนใหม่ของ Disney ที่น่าสนใจไม่น้อย กับการดึงนักแสดงชื่อดังอย่างเดนิส เควดและแจ็ค จิลเลนฮาวมาให้เสียงพากย์ตัวละคร อีกทั้งยังเอาผู้กำกับอย่างดอนฮอลที่มีผลงานการกำกับก่อนหน้านี้อย่างโมอานาและ Big Hero ซิก ซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วมาทำงานอีกด้วย กับเรื่องราวการผจญภัยของเคลดชายวัยกลางคนที่พลัดพรากจากพ่อที่เป็นนักผจญภัยไปนาน จนในวันหนึ่งเขาได้บังเอิญไปพบกับประธานาธิบดีหญิง ที่ชักชวนให้เขาออกไปผจญภัยในดินแดนประหลาดจนเคลดได้พบกับพ่อที่พลัดพรากจากกันไปนาน ส่งผลให้การรื้อฟื้นความสัมพันธ์ค่อยๆถูกก่อตัวขึ้นไป พร้อมกับการเดินทางในโลกที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน และแม้ว่าตัวงานจะดูมีคุณภาพไม่น้อยเลย แต่การเลือกตารางฉายไปชนกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่าง Black Panther Wakanda Forever ก็ส่งผลให้ภาพยนตร์ทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นการวางหมากที่ผิดพลาดแบบไม่น่าให้อภัยของ Disney ที่เอางานในค่ายของตัวเองมาชนกันเอง ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า Black Panther Wakanda Forever นั้นน่าจะทำเงินได้สูงกว่า
Hey, what are you doing? No, you're damaging our crop!
มู่หลาน ปี สองพันยี่สิบ อีกหนึ่งการดัดแปลงแอนิเมชันเจ้าหญิงมาเป็นภาพยนตร์ที่ดูเหมือนว่าจะน่าสนใจในตอนแรก แต่ปัญหาของตัวนักแสดงอย่างหลิวอี้เฟยก็ได้สร้างกระแสลบให้กับภาพยนตร์ในตอนก่อนออกฉายทันที โดยภาพยนตร์จะเล่าเรื่องราว pattern ปกติตามแอนิเมชันอย่างการออกผจญภัยของสาวสวยอย่างมู่หลาน ที่ตัดสินใจปลอมตัวเป็นผู้ชาย เพื่อไปเข้ากองทัพแทนพ่อของเธอในสงคราม ก่อนที่ความเก่งกาจของเธอจะสร้างจุดเปลี่ยนในการรบแบบสำคัญสุดๆ แต่นอกจากปัญหาของหลิวอี้เฟยและการดัดแปลงเนื้อหาจากแอนิเมชันเดิมจนหลายๆอย่างที่ผู้คนชื่นชอบบิดเบือนไป ปัญหาหลักของภาพยนตร์ก็คงจะเป็นการเข้าฉายในช่วงที่โควิดกำลังระบาดอย่างหนัก และโรงภาพยนตร์ก็เพิ่งที่จะเปิดให้บริการเท่านั้น การเก็งรายได้จากฝั่งเอเชียจึงพังพินาศลงไปทันที ภาพยนตร์ทำเงินไปได้ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก จากทุนสร้างประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขาดทุนแบบหนักมากๆในช่วงที่บริษัทต้องเผชิญหน้ากับปัญหาโควิด ถึงขนาดที่ทาง Disney ต้องกลับมาตั้งหลักอีกครั้ง กับการจะดัดแปลงแอนิเมชันเจ้าหญิงมาเป็นคนแสดงเลยทีเดียว Jungle Cruise จากปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งในภาพยนตร์ที่สร้างจากเรื่องเล่นของดิสนีย์แลนด์แถมยังมีนักแสดงชื่อดังอย่างดเวนจอห์นสันหรือ The Rock และเอมิลี่บลันต์มาร่วมแสดงนำอีกด้วย กับเรื่องราวของดรลิลี่ฮัฟตัน นักสำรวจที่ตัดสินใจเดินทางจากลอนดอนสู่ป่าอเมซอน พร้อมทั้งว่าจ้างกัปตันแฟรงค์วูฟให้พาเธอขึ้นเรือผจญภัยไปเรื่อยๆ ในน่านน้ำที่อันตรายสุดๆของป่าแห่งนี้ โดยลิลี่จะมีเป้าหมายในการออกเดินทาง เพื่อตามหาต้นไม้ในตำนานที่สามารถใช้รักษาโรคหายากได้ แต่ยิ่งเธอถลำลึกเข้าไปผจญภัยในป่ามากแค่ไหน เธอและแฟรงก์ก็ได้พบว่าป่านี้มันโคตรอันตราย และอาจเต็มไปด้วยอุปสรรคสุดน่ากลัวรออยู่ ซึ่งนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นการเดินหมากที่ผิดของ Disney อีกแล้ว เพราะชื่อของนักแสดงกับเรื่องราวของมันไม่ได้สร้างกระแสหรือความน่าตื่นเต้นให้กับผู้ชมเลยแม้แต่นิด แถมผลจากคำวิจารณ์ก็ยังทำให้ภาพยนตร์เปิดตัวได้แย่มากๆ อีกทั้งยังมีปัญหาของโรคระบาดเข้ามาเกี่ยวข้องอีก ภาพยนตร์จึงทำเงินทั่วโลกไปได้แค่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้างประมาณ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขาดทุนแบบยับๆในช่วงโควิด แถมยังไม่สามารถจุดกระแสอะไรได้เลย
No, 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 no. What, what, what? Gosh, that hurts.
No, it doesn't.
How do you know?
Turning Red ปี สองพันยี่สิบสอง ผลงานเรื่องนี้คือผลงานของผู้กำกับหญิงยังโดมีชี ซึ่งเคยกำกับแอนิเมชันขนาดสั้นอย่างเป่า ที่ฉายแปะหน้าโคโค่มาก่อน กับเรื่องราวของเหมยลิน เด็กนักเรียนชาวจีนแคนาดาอายุ สิบสาม ปี ที่อาศัยอยู่ในโตรอนโต เธอกำลังจะเข้าสู่ยุคเปลี่ยนผ่านข้ามไปเป็นวัยรุ่น เพื่อเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แต่โชคชะตาก็ดันทำให้เธอต้องคำสาปปริศนาจนกลายไปเป็นหมีขนาดใหญ่ ที่เวลาหัวใจเต้นแรงทีไร ร่างของเธอก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นสีแดงหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงต้องรีบแก้ไขทุกอย่าง แล้วรีบหาทางแก้คำสาปให้ได้ ก่อนที่ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนแปลงไปหนักมากกว่านี้ โดยตัวภาพยนตร์ก็สามารถเล่าเนื้อหาได้ดีทีเดียว จนกลายเป็นงานที่นักวิจารณ์กับผู้ชมชื่นชอบมากๆในระดับที่บอกเล่ากันปากต่อปาก แต่ปัญหาก็คือการวางแผนฉายในโรงภาพยนตร์กับฉายแบบสตรีมมิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่ของ Disney ก็ดันส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มีปัญหาในการสร้างรายได้มากๆ เพราะภาพยนตร์ทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขาดทุนยับเยินเป็นประวัติการณ์ชนิดที่ว่าขัดแย้งกับคุณภาพของตัวงานมากๆ
O M G.
Tomorrowland ปี สองพันสิบห้า ดูเหมือนว่าช่วงยุค สองพันสิบ จะเป็นช่วงที่ Disney พยายามทดลองสร้างภาพยนตร์หลาย ๆ แบบออกมา โดยหวังจะเจาะตลาดกระแสหลักให้มากกว่าเดิม ด้วยเนื้อเรื่องที่ผู้ชมน่าจะสนใจทันทีเมื่อได้เห็นมันจากตัวอย่าง และ Tomorrowland ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างเหล่านั้น กับเรื่องราวของแฟรงค์อดีตเด็กอัจฉริยะที่ตอนนี้ชีวิตของเขาได้ล่วงเลยมาถึงช่วงวัยกลางคนที่หลาย ๆ อย่างก็ไม่เหมือนเดิมไปซะแล้ว แต่ความฝันของเขาก็ได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อแฟรงค์ได้พบกับเคซี่สาวน้อยฉลาดและมองโลกในแง่ดีแบบสุด ๆ ก่อนที่ทั้งสองจะต้องเข้าไปผจญภัยในดินแดนลึกลับที่ตั้งอยู่เหนือกาลเวลาที่คนทั่วไปจะเข้าใจ และดินแดนแห่งนั้นก็คือ Tomorrowland นั่นเอง ทั้งสองจึงต้องไขปริศนาในห้วงดินแดนอันลึกลับนี้ และเดินทางออกมาให้ได้ ก่อนที่โลกจะต้องพบกับจุดจบบางอย่าง ซึ่งความน่าสนใจของภาพยนตร์ที่นอกจากจะเป็นการดัดแปลงมาจากชื่อของเครื่องเล่นในดิสนีย์แลนด์แล้ว ภาพยนตร์ก็ยังได้ทั้งจอร์จคลูนีย์และผู้กำกับอย่างแบรดเบิร์ดผู้อยู่เบื้องหลัง The Incredibles The Iron Giant Ratatouille และ Mission Impossible โฟร์ Ghost Protocol มาร่วมงานด้วย แต่หนึ่งในปัญหาที่ Disney ยังแก้ไม่ตกก็คือการตีความเรื่องราวจากเครื่องเล่น แล้วเรื่องราวของบทออกมาเป็นภาพยนตร์เพราะเนื้อหาส่วนใหญ่ยังคงมีปัญหาในการเจาะตลาดหลัก และไม่สามารถมีเนื้อเรื่อง และ background ของเรื่องราวที่กลมกล่อมได้ ภาพยนตร์จึงทำเงินทั่วโลกไปได้ประมาณ สองร้อยเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ Mars Needs Moms ปี สองพันสิบเอ็ด แต่เดิมนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้โรเบิร์ตเซเมคิสมากำกับและเขียนบทให้ แต่ปัญหาหลายๆอย่างก็ทำให้โรเบิร์ตออกจากโปรเจกต์ไป และเป็นไซมอนเวลที่เข้ามาสานงานต่อแทนกับเรื่องราวของไมโล เด็กชายวัยเก้าขวบที่มักจะมีปัญหากับแม่อยู่ตลอด กระทั่งในวันหนึ่ง แม่ของเขาก็ได้ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปที่ดาวอังคารเพื่อหวังจะให้ฝั่งทางแม่นั้นเข้าไปเลี้ยงดูมนุษย์ต่างดาววัยแบบเบาะแทน ไมโลจึงต้องออกผจญภัยเพื่อตามหาแม่อย่างเลี่ยงไม่ได้ และแม้ว่าตัวเรื่องย่อนั้นจะมีความน่าสนใจมากแค่ไหน แต่ปัญหาหลายๆอย่างของภาพยนตร์ก็ค่อยๆ ผุดขึ้นมาจนได้ ทั้งปัญหาเอฟเฟกต์ motion capture ที่ดูเหมือนว่ารูปแบบที่ตัวภาพยนตร์ใช้จะล้าสมัยไปแล้ว แถมปัญหานี้ยังลามไปถึงสตูดิโอที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีการจับภาพเคลื่อนไหว อย่าง Image Movers Digital ที่เข้ามาทำงานให้กับเรื่องนี้ก่อนจะขาดทุนจนต้องปิดตัวลงไป อีกทั้งตัวภาพยนตร์เองก็ยังไม่ได้ถูกโปรโมทให้ดีเหมือนกับงานอื่นของ Disney เท่าไหร่ การขาดทุนในครั้งนี้จึงมหาศาลและหนักมากๆ เพราะภาพยนตร์ทำเงินไปได้ประมาณ สามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก จากทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก ขาดทุนเป็นประวัติการณ์สร้างบาดแผลฉกรรจ์เอาไว้ให้กับ Disney กลับไปรักษาเล่นๆทันที The thirteen Warrior ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภาพยนตร์เรื่องนี้ทาง Disney จะไม่ได้เผยชื่อค่ายของตัวเองว่าพวกเขานั้นเข้าไปออกทุนโดยตรง โดยในยุคนั้นหาก Disney ต้องการจะทำภาพยนตร์เรื่องไหนที่ดูขัดกับแนวทางของค่ายตัวเองแล้วล่ะก็ พวกเขาก็จะใช้ค่ายอย่าง Touchstone Pictures ในการบังหน้าแทน เรียกง่ายๆว่านี่คือผลงานที่ทาง Disney สร้างและออกทุน แค่พวกเขาเลือกจะใช้ชื่อค่ายอื่นบังหน้าเฉยๆ โดยภาพยนตร์จะถือว่ามีแนวทางที่ขัดกับ Disney ในตอนนั้น อย่างการเล่าเรื่องราวของกวีหนุ่มจากดินแดนอาหรับที่โชคชะตาได้นำพาให้เขาต้องเดินทางอพยพไปรับโทษทัณฑ์ในดินแดนของพวกไวกิ้งอันห่างไกล ก่อนที่เขาจะถูกคัดเลือกให้เข้าไปเป็น สิบสาม ขุนพลรบมือดีที่สุด โดยภารกิจข้างหน้านั้นก็อันตรายแบบเสี่ยงตายมากๆ เพราะ สิบสาม ขุนพลจะต้องเดินทางไปปราบปีศาจสุดโหดที่รอคอยให้พวกเขาเข้ามาประฝีมือด้วยอยู่ ซึ่งภาพยนตร์จะได้นักแสดงชื่อดังอย่างอันโตนิโอแบนเดรัสมารับบทนำจนหน้าภาพยนตร์ถือว่าดูดีเลยทีเดียวในยุคนั้น แต่ก็ดูเหมือนว่าแนวทางของภาพยนตร์กับชื่อนักแสดงจะไม่สามารถทำให้ตัวภาพยนตร์สร้างกระแสได้ดีสักเท่าไหร่ เนื่องจากในช่วงนั้นงานแบบนี้ก็เริ่มที่จะเสื่อมความนิยมลงไปแล้ว ภาพยนตร์จึงทำเงินไปได้ประมาณ หกสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก จากทุนสร้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นอีกงานที่ Disney ขาดทุนยับเยิน และพวกเขาก็แทบจะไม่กล้าเสี่ยงทดลองทำอะไรแบบนี้บ่อยนักอีกแล้วนับตั้งแต่ช่วงปลายยุคนั้น
The evening lasts so long here.
The Lone Ranger ปี สองพันสิบสาม นี่อาจจะเป็นผลงานเรื่องแรกๆ ที่ทำให้คนเริ่มค่อนขอดว่าเวทมนต์การแสดงของจอห์นนี่เดปอาจจะกำลังเสื่อมลงไปแล้ว กับการเอาเรื่องราวในตำนานอย่าง The Lone Ranger กลับมาทำใหม่อีกรอบ หลังจากที่เรื่องราวนี้เคยถูกสร้างออกมาเป็นภาพยนตร์และซีรีส์ในอดีตมาแล้วแบบนับไม่ถ้วน กับเรื่องราวของทอนโต ชนพื้นเมืองอเมริกันในยุคที่คนยังเรียกพวกเขาว่าอินเดียแดง ซึ่งตัวทอนโตจะเป็นอินเดียแดงสุดเพี้ยนที่มักจะใช้ชีวิตเร่ร่อนปล้นหากินไปวันๆก่อนที่เขาจะได้มีโอกาสมารู้จักกับเจ้าหน้าที่รัฐอย่างจอห์นรีดที่เดินทางเข้ามาทำงานในดินแดนไกลปืนเที่ยงพอดี ทั้งสองจึงต้องบังเอิญมาร่วมกันทำภารกิจแบบไม่ได้ตั้งใจ ก่อนที่พวกเขาจะพบว่าในเมืองเล็กๆแห่งนี้ อาจจะมีอาชญากรและกลุ่มคนรวย ที่ต้องการสร้างความวุ่นวายบางอย่างอยู่ ทั้งสองจึงต้องร่วมมือกันและออกทำงานในฐานะผู้ผดุงความยุติธรรมทันที ซึ่งก็แน่นอนว่านี่เป็นอีกครั้งที่ทาง Disney ได้วางแผนที่จะเก็งกำไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้สูงมากๆ ทั้งการวางดาราแม่เหล็กอย่างจอห์นนี่เดปมารับบททอนโต คู่กับนักแสดงอย่างอาร์มี่แฮมเมอร์ เนื่องจากในช่วงเวลานั้น หลายๆคนก็ยังเชื่อว่าชื่อของจอห์นนี่เดปยังไงก็ขายได้ตลอด อีกทั้งทางค่ายยังใช้ทุนสร้างที่สูงถึงประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งๆที่ setup ของภาพยนตร์มันเป็นแค่โลกยุคคาวบอยที่ล้าหลังไปแล้ว นั่นเลยทำให้รายได้ในตอนที่ภาพยนตร์ออกฉาย มันจึงทำให้ทางค่ายจุกสุดๆทันที เพราะมันทำเงินไปได้ประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก ขาดทุนยับเยินชนิดที่ว่ารายได้ สร้างบทเรียนครั้งใหญ่ให้กับ Disney และพาจอห์นนี่เดปเข้าสู่ช่วงขาลงของการแสดงไปช่วงหนึ่งเลยทีเดียว
Texas Ranger, put down your weapons and step out with your hands up!
จอห์น คาร์เตอร์ ปี สองพันสิบสอง ภาพยนตร์เรื่องนี้จะดัดแปลงมาจากนิยาย Princess of Mars ซึ่งจะเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตอันแสนไกลที่มนุษย์เดินทางขึ้นไปใช้ชีวิตในดาวดวงอื่นแล้ว โดยตัวเอกอย่างจอห์น คาร์เตอร์จะเป็นอดีตกัปตันสัมพันธมิตรที่อยู่ดีๆ เขาก็ถูกส่งตัวไปยังดาวอังคารด้วยเหตุผลสุดปริศนา ที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนวางแผน และทำไมเขาถึงต้องถูกส่งตัวมาที่ดาวแห่งนี้ แต่ในตอนนี้เองดาวอังคารก็ได้มีอาณาจักรขนาดใหญ่ที่ชื่อว่าบาซูปกครองอำนาจทั้งหมดบนดวงดาวเอาไว้ อีกทั้งยังมีสงครามระหว่างดาวเคราะห์อุบัติขึ้นมาอีกด้วย คาร์เตอร์จึงต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้นำอาณาจักรอย่างทัส ทาคัส และเจ้าหญิงเดจาทอเรส ก่อนที่เขาจะต้องทุ่มเทชีวิตทั้งหมดลงไปเล่นเกมมรณะเสี่ยงตาย และทำสงครามเพื่อปกป้องอาณาจักรเอาไว้ ซึ่งก็แน่นอนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เดิมทีคือแผนระยะยาวของ Disney ที่วางแผนเอาไว้ว่าพวกเขาจะสร้างมันเป็นแฟรนไชส์มหากาพย์ขนาดยาว ถึงขนาดที่ตัวผู้กำกับอย่างแอนดรูว์ สแตนตันซึ่งเคยกำกับวอลอีและ Finding Nemo มาดูแลโปรเจกต์ให้ แต่ปัญหาทั้งหมดก็เริ่มเผยขึ้นมาในตอนที่ภาพยนตร์ออกโปรโมทใหม่ๆจนได้ พอเริ่มที่จะมีการวิจารณ์ออกมาว่าตัวภาพยนตร์ขาดดาราระดับแม่เหล็กมากเกินไป เทเลอร์เคชที่มารับบทนำไม่ได้เป็นนักแสดงที่เบอร์ใหญ่มาก ส่วนวิลเลียมเดฟโฟก็เป็นแค่นักแสดงสมทบ อีกทั้งเนื้อเรื่องก็ยังไม่ลงตัวและดูล้าสมัยไปแล้วสำหรับใครหลายๆคน มันจึงทำให้ภาพยนตร์ล้มเหลวในตอนที่เข้าฉายจนได้ และทุกอย่างก็พังพินาศทันที เมื่อภาพยนตร์ทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้าง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก จบแผนภาคต่อและถูกพับโครงการแบบถาวรไปทันที โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของภาพยนตร์ Disney ที่ขาดทุนยับ ซึ่งแสดงให้เราเห็นได้เลยว่าปัญหาส่วนใหญ่จะมาจากการวางแผนผิดพลาดตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงช่วงเวลาออกฉาย แต่ถึงยังไงนี่ก็เป็นการทดลองถูกผิดของค่าย ที่ทำให้เราเห็นว่าการเสี่ยงวัดดวงบางทีความผิดพลาดก็เกิดขึ้นกับมันได้ ไม่ได้มีใครสำเร็จไปทุกงานเสมอไป และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ รวมไปถึงมีภาพยนตร์ของ Disney เรื่องไหนที่ขาดทุนเกินจะรับได้ แต่อยู่ในดวงใจของเพื่อนๆนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ